นี่จะทดลองจรวดจริงๆเหรอ ดูดิคนยังไม่ออกไปเลย เอาหน้าไม่เป็นไรหรอก งั้นก็บึ้มมันไปเลยละกัน
Access granted.
ตรงนี้คือห้องสร้างจรวดใช่ไหมเนี่ย
Hey.
สวัสดีครับผมมาใหม่ไม่รู้สร้างจรวดยังไงครับนี่คือที่สร้างจรวด สามพัน กรุณาอย่าแตะต้องอะไรด้วย โอเคผมจะไม่แตะต้องอะไรครับนายสร้างจรวดอันนี้เปล่า อ้าวไม่คุยด้วยอืมกดอะไรดีนะนี่ละกันสิบ ไหนขอมาดูผลงานหน่อยสิ มีนักข่าวมาทำงานด้วยเหรอ เออนายเป็นนักข่าวเหรอ
ไม่ไม่ยูทูบเบอร์
โอ้
แต่ไม่มีผู้ติดตามเลย
อีกสิบห้าวิจรวดจะลงถึงพื้นครับ
โอ้สุดยอดมากเลย
เอาละทำดีมาก ไหนลองไปดูผลลัพธ์หน่อยสิ โอ้ ดำยังกับควันรถ เอา คุณพี่ทำไมตัวสีม่วงเนี่ยไม่ใส่เสื้อโดนรังสีเฮ้ยแล้วเราจะสร้างจรวดยังไงเนี่ยฮะ เอ่อตรงนั้นเขามีปืนด้วยเหรอ เอ้ยยิงกูทำไมเนี่ยไม่ได้กดอะไรเลย
I need more bullets! I need more bullets! I need
หยุดก่อนฟังกูก่อนจะฟังก่อนไม่ได้กดอะไรเลย
Take the weapons!
เฮ้ยอ๋อมันเป็นอะไรเด้อมันเป็นโจรมันโจร อู้อู้อู้อุ้ยพื้นเลื่อน
Come on over here. Come on over here. No, you
เฮ้ย โอ้ยอยากโดนรังสีก็เข้ามา โอ้ยแม่งตามมาอยู่นั่นแหละเฮ้ยพอหยุดเลยมึงต้องการอะไร ทำไมอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะฉันเพิ่งเล่นเกมนี่เอง
งั้นจะไล่แต่แรกทำไม อ่านี่คงจะเป็นตึก Security ผมว่าจะไปขอปืนเขาสักหน่อย ฮัลโหล อ้าวสวัสดีครับผมขอปืนไปป้องกันตัวเองหน่อยได้ไหมอ๋อไม่ได้หรอกใครจะไปให้ส่วนผมเป็นยามผมเลยมี แล้วคนนั้นมีได้เหรออ้าวเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันโจรดิ โอ้ขี่หนีไปง่ายอย่างนี้เลยเหรอ เอาล่ะตอนนี้ผมเปลี่ยนงานเป็นคนดูแลเตาปฏิกรณ์แล้วงานนี้ต้องดูแลให้เตาปฏิกรณ์เสถียรซึ่งผมไม่ทำ ที่นี่แหละไม่มีคนเฝ้าด้วยแจ๋ว สวัสดีครับไงเต็มยศไปเชียวมาทำอะไรกันครับเนี่ย
ผมมันทำไม่แน่ใจว่าเตาปฏิกรณ์จะเสถียร
ตัวนายก็ไปเปิดปั๊มน้ำอย่างเดียวก็พอโอเคครับอีแล้วเราจะระเบิดที่นี่ยังไงเนี่ยโคตรแน่นหนาเลย กดเป็นวิศวกรใช่ไหมครับเออใช่ทำไมครับขอดูไอดีหน่อยได้ไหมครับ โอเคครับให้นี่ ช่วยผมหน่อยได้ไหม ช่วยผมระเบิดเตาปฏิกรณ์หน่อยดิ ได้เลยครับผมโอ้โอเคง่ายจังผมนี่แฟนตัวยงนะครับ เอาแล้วเอาแล้วเขากดให้แล้ว <laughs> เฮ้ยไม่ต้องโดนเองแล้วเราเดี๋ยวจะไปปิดปั๊มน้ำก่อนนะจะได้ร้อนๆ เรียบร้อยที่นี่ร้อนตับแลบแน่โอเคปิดปั๊มเรียบร้อยแล้วนะ
ทำลายเตาปฏิกรณ์เลย
เอานายเป็นรัฐบาลไม่ใช่เหรอทำไมสั่งเงี้ย
ให้มันระเบิดทันหน้าเร็วๆ
โอเคในเมื่อรัฐบาลสั่งจัดการให้ครับ เอาเราเราต้องทำทุกอย่างให้อุณหภูมิมันเกินพิกัดแบบนี้สีเขียวยังใช้ไม่ได้
ปิดเครื่องนี้ซะแล้วปล่อยให้มันระเบิด
一群虚灵魂还穿防护服，
อะไรวะ
真男人都是不穿的。
โอ้โหเฮ้ยแบบนี้แหละโอ้ยอย่างนี้เลยร้อนๆเลย
ระเบิด
慈母手中剑。
ทุกคนดูตื่นเต้นกับการระเบิดโรงงานนี้ทิ้งมากเลยเนี่ย อ่าระเบิด โอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเขาบอกว่ามีระบบ safety ด้วยเหรอเนี่ยโอ้อุณหภูมิลดลงเรื่อยๆเลย
I got you in four K, Daddy.
ฉันรู้แล้วว่าจะปิดไอ้ safety ยังไงตามมานี่ Terminal Access Key Require เอ่ออันนี้ใช้ได้ไหม ไม่มันต้องใช้ Terminal Key แต่เราไม่มีเร็วนายรู้เหรอมันจะเอามาจากไหนอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เอาละตอนนี้ผมเปลี่ยนงานแล้วเป็น Delivery ขนขนของเอาจริงนะผมไม่รู้วิธีการระเบิดเตาปฏิกรณ์อ่ะก็เลยไม่มีอะไรทำ อืมดูเป็นงานง่ายๆนะขอเอารถก็ เขาแค่ทดสอบนิวเคลียร์เฉยๆเป็นเรื่องปกติมากเลยนี่ เฮ้ยขอรถดิเอ้ยเอาไปเลยครับพี่เอาไปเลย ดีมากไอ้น้อง มาถึงก็ปล้นรถกูซะแล้วเอาละเราจะขนอะไรดีวันนี้ฮะมีเหล็ก แล้วก็มีน้ำมันด้วยเหรอ อันนี้มันน่าจะให้เลือกพลังงานของจรวดมี biohazard มี dark energy เฮ้ยรถออกมาได้ไงเนี่ยเราไม่ได้ไปเสกเลยอะไรวะ เฮ้ยคนที่อยู่หลังกระบะเป็น spy ใช่ป่ะสายลับอะแล้วภารกิจของสายลับคืออะไร
อ้อก็ไม่มากก็เข้าไปที่ฐานและขโมยข้อมูล
อืมถ้าเป็น spy มันน่าจะมี terminal access อะไรอย่างงี้ไหม นี่จะถึงด่านแล้วไม่ฟรีนะเว้ยงานเนี้ยสาม Robux
ไอ้นี่ด้วยครับ
นี่ครับผม
โอเคไปได้
โอเคเข้ามาข้างในได้แล้วสาม Robux
No.
ไปเอากันมาก่อนดิโอ้เอาเฮ้ยมึงกลับมาก่อน เอาล่ะตอนนี้ฉันเป็น spy แล้วอุ้ย spy มีปืนด้วยโอ้โหดูดิมีของเพียบเลยนี่ไงมี terminal access จริงด้วยอะไรอ่ะนี่แข่ง disguise เฮ้ยปลอมตัว วิ่ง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  เฮ้ยก็ไม่ยากดีหว่า โอ้มีรถพอดีเลยขอยืมหน่อย เออยิงทำไมเนี่ยเฮ้ยพวกเดียวกันเฮ้ย โอ้ยมีรถถังเลยโอ้ยโอ้ยแววแววเห็นเขาบอกว่าการที่จะบึ้มเตาปฏิกรณ์ได้เนี่ยมันต้องหารหัสมาก่อนรหัสมันอยู่แถวๆเครื่องที่มีไฟสีเขียว อ้านี่ไง มีคนอยู่หนึ่งคนอยู่ตรงนี้ต้องระวังหน่อยละ อืมไม่มีคนไปเลย อ่าฮะเอารหัสมาสิ ซี แอล จี เอาละเหลือรหัสอีกสามอัน
Hey, that's pretty good.
เอารหัสมาเอารหัสมา โยบอยทีเจเดี๋ยวเราจะจอดรถจนกว่ารหัสมันจะ spawn ไปเกิดที่อื่นนะนะเห็นว่าหนึ่งชั่วโมง spawn ทีหนึ่ง
A few moments later.
เฮ้ยไอ้หนุ่มออกมาดิ
อ้าวไปโจรเหมือนกันเลยว่าไง เอาฟันกูทำไมเนี่ยพูดด้วยกันไม่ใช่เหรอเฮ้ยมันเดินนานนะเว้ยว่าจะเดินฝ่ายามาเดี๋ยวต้องรายงานสถานการณ์หน่อยตอนนี้กำลังหาโค้ดอยู่ได้สองคนแล้ว
ก็หาไปสิบอกทำไมเราเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมุ่งหน้าไปที่เตาปฏิกรณ์เลย safety น่ะมันปิดไปแล้ว ไม่ต้องหาโค้ดแล้ว
เอาแล้วจะให้หาไปชั่วโมงทำไมอุตส่าห์หามาได้สองโค้ดเลยนะ
แต่เราต้องไปที่เตาปฏิกรณ์
โอ้ยไปกันแหละ งุ้ยทำไมหน้าทางเข้ารถเยอะขนาดนี้มาทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ยประตูนี้มันต้องใช้คีย์การ์ดเลเวลสาม spy ไม่มีอีก เฮ้ยหนุ่มไม่หนุ่มรอด้วยรอด้วยเขาด้วยเขาด้วย
Yes! Yes! No! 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 Fuck! Shit! Cunt! Bull!
โอ้มากว่าจะมาถึงตรงนี้โอ้อุณหภูมิขึ้นสีส้มแล้วใช้ได้ เฮ้ยเยี่ยมรู้ได้ไงวะฉลาดเหรอ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
มาตรการอพยพมีผลบังคับใช้แล้ว แกนพลังงานหลักนั้นไม่เสถียร บุคลากรทั้งหมดไปที่บังเกอร์ด้วย นี่ไม่ใช่การซ้อม
เอาละโว้ยระเบิดสมใจอยากแล้วขอไปดูหน่อย ประตูจะปิดแล้วเราคงวิ่งไปไม่ทันไปลบดีกว่า ขอรถหน่อยขอรถรถรถเฮ้ยมึงแกแย่งกูดิ อื้อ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  เฮ้ยช็อต เอ้าพวกเดียวกันเหรอเนี่ยเฮ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วยขอนั่งขอนั่งเฮ้ยไปด้วยบุคลากรทุกคนมาที่บังเกอร์ด่วนและป้องกันบังเกอร์ด้วยทุกอย่างที่เรามี อ่าตรงนี้ควรจะเป็นบังเกอร์แน่นอน อันนี้มีแต่โจรใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยตรงนั้นเขาจะเป็นทางเข้าบังเกอร์ ถ้าเราไม่ยิงเราก็ไม่ได้เข้ายิงมาเลย อือ sniper เหรอ sniper sniper แกตายแล้วแกตายแล้วอือ reload เอ้ยปืนอะไรเนี่ยเฮ้ยกูมีครับปืนพกกูมีครับปืนพก โอ้ เอาไอ้ข้างๆตายก่อนอีกเหรอโอ้โรงงานมันล็อกดาวน์เข้าไปไม่ได้เลยแล้วก็เหลืออีกร้อยหกสิบวิแย่แล้วแย่แล้วทำไงดีทำไงดีเข้าบังเกอร์ก็ไม่ได้ เฮ้ยไอ้โจรขึ้นรถเปล่า
Nope.
เฮ้ยนี่เราจะมาหลบตรงนี้จริงเหรอเนี่ยมันได้เหรอฮะโอ้ยเหลือเวลาอีกสี่สิบเอ็ดวิ
ลองมาลองกันดีกว่า
หก ห้าสี่ สามสองหนึ่งกูจะตายไปดิ พันตีครับนี่เป็นประสบการณ์ที่เยี่ยมมากเลยครับถึงที่นี่จะพังก็ไม่เป็นไรหรอกนะเรามีงบอีกตั้งห้าล้านล้าน อุ๊ยกดผิด